เกิดมีความคิดไงก็ไม่รู้ อยากจะทำวิดีโอสักอันหนึ่งนะครับ เพื่ออย่างน้อยที่สุดเพื่อให้คนที่ได้อ่านได้ฟังได้ยิน หรือมีคนบอกว่าเฮ้ย ชีวิตออกทางวิดีโอแล้วน่าจะฟังนะ มันมีประโยชน์ ผมอยากจะให้เกิดภาพอย่างนั้น แต่ไม่รู้ว่าไอ้วิดีโอที่จะออกไปวันนี้มันจะดีหรือไม่ดี เอาเป็นว่าทดลองก่อนก็แล้วกัน คืองี้ครับ ตั้งแต่อายุ 25 เนี่ยทำธุรกิจมาตลอด จนกระทั่งอายุ76 จะ 77 แล้ว ก็ยังอยากจะทำธุรกิจ ถามว่าจะจบไหม ไม่จบหรอกครับ ทำจนกว่าจะหมดแรง อะไรคือแรงบันดาลใจ หรือความท้าทาย หรือ <laughs> ทางโทษอาจจะบางคนอาจจะบอกว่าเป็นกรรมเวรหรือเปล่า ที่มันต้องทำแบบนี้ คำถามมันเป็นความชอบ มันเป็นความท้าทาย แต่คราวนี้ถ้าทุกคนมาดูประวัติผมตั้งแต่อายุ 25 จนกระทั่งปัจจุบันนี้ 70 อย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้นี้ ก็ไม่ได้หมายความว่าผมประสบความสำเร็จในทุกธุรกิจที่ทำนะครับ ธุรกิจส่วนใหญ่ที่ผมทำในอายุที่เป็นอายุน้อยๆนั่นคือประมาณเกือบๆต่ำกว่า 45 ลงมา ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับก่อสร้างนะครับ นิคมอุตสาหกรรมเป็นในเรื่อง property หรือ real estate เป็นส่วนใหญ่ เพราะมีความชอบว่าอยากจะสร้างอะไรที่คนส่วนใหญ่ยังไม่เห็น คราวนี้พอโตขึ้นอายุ 60 กว่าถึง 70 กว่า ก็มาเปลี่ยนแนวความคิด เอ๊ะ เราน่าจะทำอะไรที่มันเป็นในลักษณะเทคโนโลยี ก็ตอนนั้นก็มีความสนใจเรื่อง AR AI ยิ่งทุกคนก็ยิ่งบอกว่ามันสวนทางกับอายุไม่ใช่เหรอ ยิ่งยารู้มากแล้วทำไมเราไปสนใจในเรื่องที่เป็นเทคโนโลยีที่ควรจะเป็นเด็กรุ่นใหม่ หรือควรจะเป็น Generation Z อะไรทำนองนี้นะพูดถึง Generation นี่เรื่องยาวนะ วันหลังไว้คุยให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ พวกเราไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ทำไมก็เรียก X Y Z ทำไมเขาเรียก Boomer โอเคไว้คุยให้ฟัง วันนี้ก็เพียงแต่อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งจะออกมาเป็นวิดีโออันหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าความสนใจจะได้รับระดับไหน แต่วิดีโออันเนี้ยจะเป็นวิดีโออันหนึ่งในฉบับแรกๆ ที่อยากจะพูดออกมาว่า เอ๊ะ ทุกคนสนใจอะไรบ้างนะครับ ในประสบการณ์ในชีวิตเนี่ยเราทำอะไรมาหลายเรื่องนะครับ ได้และน่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่น โอเค ในขั้นต้นนี้ผมขอบอกให้ฟังนิดนึงนะครับ ตอนนี้เป็นการเริ่มต้นนะครับ อยากจะฟังว่าที่ผมมีความรู้นะครับ และมีความสนใจ 3 เรื่องใหญ่ๆด้วยกันคือ Real Estate นะครับ ที่ 2 คือก่อสร้าง ที่ 3 คือเทคโนโลยี คำว่าเทคโนโลยีคือเทคโนโลยีใน business นะครับ เทคโนโลยีที่ทำอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ให้ธุรกิจเนี่ยกำไรสูงขึ้นนะครับ ที่ผมสนใจคำนั้นก็คือ BMI Business Model and Innovation ลองดู 3 เรื่องนี้นะครับ ถ้าใครสนใจยังไงแล้วก็บอกมา เดี๋ยวผมก็จะหาเรื่องนะครับ หาข้อความหาข้อมูลนะครับ แล้วก็จะพูดให้ฟัง โอเคครับ ขอบคุณครับ นี่ก็เป็นวิดีโอครั้งแรก ขอให้ส่งคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะครับ